สวัสดีค่ะ อ้ำ Queen Flower ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณจากใจเลยนะคะสำหรับวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเข้ากันมาอย่างล้นหลามเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าทั้งหน้าร้านนะคะ แล้วก็ในไลน์ด้วยนะคะ ปีนี้มีความภูมิใจนะคะ ต้องบอกอย่างความภูภาคภูมิใจเลยค่ะว่าสามารถ ตอบลูกค้าได้เยอะมากๆนะคะ เยอะที่สุดเยอะกว่าทุกๆปีนะคะ โดยแต่ว่าไม่ได้เป็นแอดมินอ้ำนะคะ <laughs> ต้องเป็นแอดมินคนอื่นนะคะ เพราะว่าวันนั้นเนี่ย สิบสี่ กุมภาพันธ์อ้ำก็ต้องอ่าเป็นช่างดอกไม้นะ จัดดอกไม้ทุกๆท่านนะคะ วันที่ สิบสี่ เนี่ยเข้ามาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็สอบถามมาตั้งแต่ วันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เลย ก็ยังได้คุยกับอ้ำอยู่จนถึง สิบสอง นะคะ เพราะโปรโมชั่นเราอ่ะจะมีตั้งแต่ปลายเดือนมกรานะคะ จนถึงวันที่ ห้า กุมภาแต่ปีนี้พิเศษหน่อยนะคะ เลยมาถึง สิบสอง กุมภากันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า ตุดติดตรุษจีนด้วยนะคะ ต้องมีการไหว้เจ้าครบครบสังสรรค์ครอบครัวนะคะ ก็ อนุโลมได้ก็คือผ่านไปถึง สิบสอง เลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ บางท่านก็ยังไม่มีเวลาก็มาคุยกันที่ สิบสาม ก็ยังมีนะคะ เราก็ยังให้โปรโมชั่นอยู่ อย่างเช่นนะคะ ของคุณโอมนี่นะคะวาเลนไทน์ก็สั่งแล้วนะคะ ลูกค้าประจำตั้งแต่คบกันเลยนะคะ จนถึงปัจจุบันแต่งงานแล้วนะคะ เป็นปีแรกครบรอบแต่งงานปีแรกแต่งงานวันที่ ยี่สิบแปด วันนี้นะคะ ปีแรกก็เป็น ยี่สิบเก้า ช่อนี้ก็เลยมี ยี่สิบเก้า ดอกนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นของอคุณหมอทันตแพทย์หญิงนะคะ ของน้องซนนะคะ ที่ได้รับช่อดอกไม้พร้อมหมีเซอร์ไพรส์นะคะ ที่สั่งเป็นท่านแรก คุณผู้ชายสั่งเป็นท่านแรก วันนี้เลยค่ะ คุณคุณหมอสั่งให้ให้ให้คุณแฟนกลับคืนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากที่กลับมาใช้ อ้ำอีกนะคะ ก็จะขอที่วันนี้มาพูดนะคะ ก็จะขอสอบพูดถึง โทษทีนะคะ ฮัลโหลค่ะ ต้องขอโทษทีนะคะค่ะ ก็อย่างเงี้ยค่ะ การตอบไลน์นะคะ ตอนนี้ ช่องทางไลน์นะคะ หรือเฟซนะคะ จะพยายามให้ลูกค้านะคะ ออกจากเฟซนะคะ inbox ในเฟซนะคะ ออกมาที่ไลน์ไลน์หลักนะคะ ก็เป็น แอท queen แปด นะคะ at sign q u w e n เลขแปดนะคะ แบบนี้นะคะ เพราะว่าจะได้มีแอดมินสามารถเข้ามาตอบได้หลายคน แล้วก็ทุกท่านจะได้รับคำตอบทุกๆท่านนะคะ บางทีบางท่านก็โมโหนะคะ ว่าทำไมไม่รับสักที มันเยอะจริงๆค่ะพี่ ดูลูกค้าคุณลูกค้าดูนะคะ สิบสี่เนี่ย เวลาเนี่ยแทบจะชิดกันตลอดเลยนะคะ ก็คือเราพยายามพยายามมากๆเลยค่ะ ที่จะตอบให้ได้เร็วที่สุดเนี่ย ติดกันติดติดติดกันแบบอย่างนี้เลยนะเขาเรียกเช็ดแตกอะค่ะ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ก็ ปีหน้านะคะเราจะพยายามนะคะ สร้างสรรค์ผลงานนะคะที่เป็นแบบนะคะเออบางท่านนะคะต้องขอโทษจริงๆที่ถามว่าทำไมมีแบบส่งมาให้ทำตามแบบไม่ได้เหรอคือ วาเลนไทน์นะคะเรื่องจากลูกค้าเข้ามาเยอะมากนะคะแบบเราจึงมีจำนวนจำกัดคือเป็นแบบที่เราออกแบบให้เท่านั้นนะคะก็จะพยายามอย่างเช่นประมาณนี้แต่รับรองนะคะเป็นดอกไม้ สดแล้วก็ สำหรับลูกค้าที่เขาที่จองมาเรา คัดสรรดอกไม้ทุกช่อเลยค่ะเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะคะสวยๆดอกไม้นอกทั้งนั้นนะคะจะพยายามให้ไปอยู่กับลูกค้าได้นานๆนะคะแล้วก็ปีนี้ดีใจด้วยนะคะสำหรับช่อเล็กนะคะได้ส่งแล้วโดยแอปพลิเคชัน Grab นะคะเข้ามามีส่วนร่วมนี่เลยค่ะ แอปพลิเคชัน Grab นะคะก็เข้าไปใน Grab อย่างนี้นะคะแล้วก็เข้าไปใน GrabMart นะคะ นี่เลยค่ะนะคะ GrabMart แล้วก็ดูที่ร้านค้านะคะอย่างเนี้ยเห็นไหมคะ Dharma Flower กดเข้าไปเลยค่ะร้านเราใน Grab ใช้ชื่อ Dharma Flower นะคะซึ่งเป็นร้านของลูกศิษย์นะคะเข้ามาแจมกันทุกอย่างนะคะทำเหมือนกันหมดนะคะช่อสไตล์แบบของวาเลนไทน์ของ Grab กับของทางร้านดอกไม้ Queen Flower จะเหมือนกันนะคะเพื่อให้ ทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ หรือถ้าบางท่านเข้า Grab ไม่ได้มีแอปพลิเคชัน Grab อยู่เราก็จะส่งเป็น ลิงก์ให้นะคะ ก็เข้าไปในลิงก์นะคะแล้วก็สามารถเปิดได้เลยเหมือนกัน ก็จะง่ายก็โหลดแอป Grab ก่อนนะคะแล้วก็เข้าไปปุ๊บ นะคะเปิด ปุ๊บก็จะเข้ามาที่หน้าเลยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะปีนี้ สองร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบก็ส่งแล้วนะคะก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะสำหรับความเมตตาของคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามา สั่งแล้วก็แอปพลิเคชัน Grab ด้วยนะคะที่เข้ามา GrabMart นะคะที่เข้ามาร่วมร่วมมือกับทางร้าน Queen Flower ก็ขอขอบคุณมากที่ไม่ไม่กินเขตนะคะร้านดอกไม้แต่ละที่ของ Grab นะคะจะไม่มีการข้ามเขตกันนะคะอย่างถ้าเพื่อนของท่านอยู่เขตเขตอื่นต่างจังหวัดอื่นจะเข้ามาสั่งส่งในศาลายาได้นะคะก็ปักหมุดมาที่ศาลายาก็สามารถหาร้านเราได้แต่ถ้าถ้าถ้าของท่านที่อยู่ศาลายาแล้วจะไปส่งที่ปทุมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอประทานโทษด้วย Grab ก็คงไม่ได้ส่งให้นะคะเพราะว่า เขาไม่ให้ข้ามเขตกันนะคะอันนี้ก็เป็นการดีนิดนึงนะคะเพราะร้านดอกไม้ทั่วๆไปจะได้ขายด้วยทุกคนก็หวังนะคะละวาเลนไทน์ร้านดอกไม้นะคะก็หวังอยู่เทศกาลเดียวก็คือวาเลนไทน์นี่นะคะเพื่อมอบความสุขความรักแทนความรู้สึกดีๆสำหรับคุณส่งให้คนที่คุณรักนะคะก็ขอขอบพระคุณมากๆติดต่อเราได้นะคะศูนย์ หก สอง สาม สอง หก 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 สาม เก้า ไอ ดี ไลน์ นะคะ แอท queen แปด คิว ยู ดับเบิลยู อี เอ็น เลขแปดอย่าลืมแอดซาด้านหน้านะคะขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณจากใจเลยนะคะ แล้วก็ของกระเป๋าแจกนะคะปีนี้หมด <laughs> ก็ปีหน้า จะพยายามทำมาให้เยอะกว่านี้อีกนะคะก็ขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่ไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะคะแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ